ต่ายอรทัยสวยสร้างเรื่องไอดอลเกาหลียังแชะภาพมาแชร์เรียกได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจของใครหลายๆคน สำหรับต่ายอรทัยลูกทุ่งสาวขวัญใจมหาชนที่มีผลงานเพลงฮิตติดหูมากมายจนได้รับฉายาราชินีดอกหญ้าล่าสุด กลายเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวเมื่อสาวต่ายปรากฏตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิในลุคเสื้อสีดำและกางเกงยีน เตรียมเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกาท่ามกลางแฟนๆที่ไปรอส่งกันเนืองแน่น โมเมนต์ดังกล่าวได้กลายเป็นไวรัลขึ้นมาในทันทีเมื่อนักร้องนักแสดงสาวชาวเกาหลีอย่างโบน่า ดับเบิลยู เจ เอส เอ็น หรือคิมจียอนสะดุดตาจนต้องแชะภาพมาโพสต์ลงในทวิตเตอร์ X ของตัวเอง พร้อมระบุข้อความเป็นภาษาเกาหลีซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าน่าจะเป็นนักแสดงไทย ยังไปไหนไม่ได้เพราะ service แฟนคลับอยู่ซึ่งก็มีแฟนคลับชาวไทยนำข้อความดังกล่าวไปแชร์ต่อกันรัวๆพร้อมเปิดวาร์ปข้อมูลและผลงานว่าเธอคือนักร้องลูกทุ่งเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ขณะที่สาวต่ายก็ได้ใช้บัญชี X ไปเข้ามาตอบกลับใต้โพสต์ดังกล่าวว่าฉันรักคุณเป็นภาษาเกาหลี ขณะที่โบน่าได้ตอบกลับว่าโอ้ you so gorgeous นอกจากนี้ลูกทุ่งสาวยังได้รีทวิตโพสต์นี้พร้อมกับข้อความว่าต้องขอบคุณแฟนคลับคำซามีดา และข้อความเพิ่มเติมว่าขอกิมจิได้บ่และต้องฝึกอันยองซะแล้ว